ที่เราไปมาครบหมดแล้ว แบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับกาลพญานาค อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวร แถวย่านบ้านนี้ อดีตชาติบรรพบุรุษของเรา อาจจะตกหล่นอยู่แถวนี้รอรับส่วนบุญอยู่ในขณะนี้เมื่อเรามาแล้ว ถ้าเราไม่กรวดน้ำอุทิศไปให้เขาเหล่านั้นเขาก็จะผิดหวังเสียใจเหมือนกับเปรตพระเจ้าพิมพิสาร ที่มาขอรับส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวฬุวันแห่งแรกในโลกแต่ไม่ได้กรวดน้ำไปให้ก็เลยต้องมาเข้านิมิตเข้าฝัน พระเจ้าพิมพิสารจึงได้กรวดน้ำว่าอิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยเป็นครั้งแรกเมื่อวานเราไปกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วนอกจากเรามาทัศนศึกษาพุทธประวัติพุทธสถานรู้แล้วเราก็มา ตั้งจิตอธิษฐานให้กับบรรพบุรุษของเราที่มารอรับส่วนบุญหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ เราภพหนึ่งชาติหนึ่ง เราอาจจะมาอยู่แถวย่านบ้านนี้ และอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีโอกาสได้มาเกิดที่นี่ได้ฟังธรรมจากพระศรีอริยเมตไตรอาจจะได้มีส่วนแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าต่อไป ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราไป ตรงโน้นครับไปแผ่บุญบารมีตรงโน้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา